เจอเพื่อนที่ป้ายจอดรถเมสวัสดีสเตฟานเธอสบายดีไหมฮัลโหลสเตฟานวีเกสเสเดียฉันไม่ได้เห็นเธอมานานแล้วอิชาเบอร์ดิชชอนลางเงินนิกแมกเซนเธออยู่ที่ไหนโววัสดูเดนขอโทษด้วยคุณคือใครเอนชูดิเกนซีบิทเชอร์เวรซินซี ฉันซาร่าเพื่อนในห้องเรียนอิกส์บีนซาร่าไดเน่ชุคราเมราดินเธอจำฉันไม่ได้หรือเออินเนสดูดิชนิกเมอันมิชอ๋อซาร่าฉันขอโทษฉันเกือบลืมไปแล้วเฮซาร่าเอสทูดเมลไลด์อิคาร์บูดิชฟาสตเฟกาเซนเธอมาทำอะไรที่ป้ายจอดรถเมย์ was must do here and there b o o s t h e r t t e s t e l l e r เธอมาจากไหนและเธอกำลังจะไปไหน w o h e k o m s t d u g e r a d e u n w o h i n f e s t d u m i t d e m b u s t ฉันเพิ่งมาจากเบอร์ลิน Ich habe gerade aus Berlin gekommen ที่นั่นฉันได้งานใหม่ Dort h a ร์ทเอชไอน์และนอยเออร์อาบไบท์กวันนี้ฉันต้องการไปเยี่ยมแม่ที่ฮัมบูร์กเฮ้ย์เตอร์โมกเตอร์เอชไมเน่มูเ hamburg Be บูร์เบเอ๋อเธออาศัยอยู่ในเบอร์ลินนานแล้วหรือยังอักษอวิลังเงวอนสดูชนอินเบอร์ริน และเธอมาที่ฮัมบูร์กบ่อยไหมคุนวีออฟคอมส์ดูนักฮัมบูร์กฉันอาศัยอยู่ที่นั่นหนึ่งปีแล้วฉันประทับใจงานที่นั่นมากอิชโวโนสไซไอนมยาดอตดีอา e บิ้ e เกฟเวตมิเอสิคูดเธอรู้ไหมรถเมย์มาเมื่อไหร่ทำไมยังไม่มาไวส์ดู วันเดบูสคัมวารุมค m มส์ e อร์นอกนิกใช่ถูกต้องรถเมมาสายจริงๆวันนี้เป็นวันอะไรยาสติมดเดบูสคัมเวียกฤษสเปชเวลชูทากฮาบินเวียห heute วันสุกหลังเที่ยงรถเมไม่มาอัมรายทากนักมิทากเฟ t เฮียคายบูส โอ้ oh, แย่จังโอชาเดเจอเพื่อนที่ป้ายจอดรถเมสวัสดีสเตฟานเธอสบายดีไหมฮัลโหลสเตฟานวีเกสเดียฉันไม่ได้เห็นเธอมานานแล้วอิชาเบอร์ดิชชอนลังเงนิกแมกเซนเธออยู่ที่ไหนโววัสดูเดน ขอโทษด้วยคุณคือใคร e n c h u d i c a n see bitter b a r e s i n c e ฉันซาร่าเพื่อนในห้องเรียน It's b i n Sara Diner Chukameradin เธอจำฉันไม่ได้หรือ e r i n e s t u d i s Nickmeanmish อ๋อซาร่าฉันขอโทษฉันเกือบลืมไปแล้ว Hey Sara, i t s t u d e m l i g h t อี h a าเ d ด c ช f ฟาสต์เฟเ s ส e นเธอมาทำอะไรที่ป้ายจอดรถเม่ Was m u s t du hier and der Bus hat a s t e l l r เธอมาจากไหนและเธอกำลังจะไปไหน Woher kommst du gerade und wohin fährst du mit dem Bus ฉันเพิ่งมาจากเบอร์ลิน Ich habe gerade aus Berlin gekommen. ที่นั่นฉันได้งานใหม่ Dort hatte ich einen e u e Arbeit gefunden. วันนี้ฉันต้องการไปเยี่ยมแม่ที่ฮัมบูร์ก Heute möchte ich meine Mutter nach Hamburg besuchen. อ oh. ๋อ เธออาศัยอยู่ในเบอร์ลินนานแล้วหรือยังอักษร w ลังเง t e wons du ดู h o นอิน e บรินและเธอมาที่ฮัมบูร์กบ่อยไหมหุ่นวีออ t c o มส์ดูนั c ฮัมบูร์กฉันอาศัยอยู่ที่นั่นหนึ่งปีแล้วฉันประทับใจงานที่นั่นมากอิชโว n น r s say e i n น m Jahr d o ดีอาไบต์กีเฟตมีร์ซิกูดเธอรู้ไหมรถเมมาเมื่อไหร่ทำไมยังไม่มาไวส์ด <Why is S 2> ูวันเดบูสคัมตัวรุมคัมสเอนอกนิกใช่ถูกต้องรถเมมาสายจริงๆวันนี้เป็นวันอะไรยะสติมดเดบูสคัมเวลช์สเปช เวลชุดท bon so e, ักฮาบินเวียหอยเอวันศุกร์หลังเที่ยงรถเมยไม่มาอัมฟรายทักนักมิท่าเฟสเฮียร์คายบูสโอแย่จังโอชาเด